อรุณสวัสดิ์ทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจต้องลองแล้วไหมในพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ และเช้านี้ฉันจะพาทุกคนไปช็อปไปชิมไปกินอะไร ตามเรามาเลย ไป กองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องมื้อเช้าก็เป็นเมนูปาท่องโก๋ซื้อมากินเวลาขับรถช่างเพลิดเพลินซะยิ่งกระไรพอขับรถทางไกลมีอะไรกินเนี่ยมันจะได้ไม่ง่วงนอนนะทุกคน เดินทางมาถึงจุดหมายพอทุกคนเห็นมังกรตัวใหญ่หลายๆคนคงรู้นะว่าที่นี่คือที่ไหนทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่นี่ก็คือ พิพิธภัณฑ์อุทยานลูกหลานมังกรจังหวัดสุพรรณบุรี และข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ไปลุย บรรยากาศยามเช้าที่สุพรรณบุรีเนี่ยมีแสงแดดอ่อนๆกับลมหนาวนิดๆอุทยานลูกหลานมังกรเนี่ยชาวจังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดสร้างไว้เป็นสถานที่เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจมาก แต่ที่เรามานะมันเช้าไปนะทุกคนร้านรวงก็ยังไม่เปิดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศรอบๆในบริเวณอุทยานเนี้ยนะเขาแต่งในสไตล์จีนเหมือนฉันหลุดเข้ามาในราชวงศ์หมิงยังไงอย่างละห้องเนี่ยเขาตั้งชื่อตามถนนผู้คนเชื้อสายจีนไม่ว่าจะเป็นเยาวราชทรงวาดสำเพ็งอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยแม้แต่ร้านอาหารเผินๆฉันนึกว่าศาลเจ้านะเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่นั่นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนายเท้าซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้เข้าไปชิมเหมือนกันนี่ก็เป็นโรงเตี๊ยมและหอแดงสี่ชั้นเราสามารถขึ้นไปมองทิวทัศน์รอบๆเมืองได้เลยมาเดินเช้าๆเนี่ยผู้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ภายในโรงเตี๊ยมเนี่ยก็มีเมนูน้ำอาหารจีนและติ่มซำมาให้เลือกเยอะแยะเลยหรือว่าใครสนใจเป็นก๋วยจั๊บก็มีด้วยนะเป็นก๋วยจั๊บเก้าห้องหรือว่าใครชอบเมนูที่มันหนักท้องก็มีร้านข้างๆเป็นร้านข้าวมันไก่และราดหน้ายอดผักนะทุกคนในเมื่อเราเดินชมเที่ยวกันรอบอุทยานแล้วเราก็เดินทางกันต่อดีกว่าและสถานีต่อไปของเราก็คือวัดป่าเลไลนะทุกคน
วัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่ามีอายุราว หนึ่งพันสองร้อย ปีอยู่บนถนนวรัยเมนภายในวิหารเนี่ยจะประดิษฐานหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลองค์หลวงพ่อโตนั้นเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลศิลปะสมัยอู่ทองสุวรรณภูมิถือได้ว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสุพรรณบุรีใครมาก็ต้องมากราบไหว้และนมัสการที่วัดนี้ซึ่งภายในพระพุทธรูปเนี่ยจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ถึงสามสิบหกองค์วัดป่าเลไลมีความเกี่ยวข้องกับวรรณคดีอันเลื่องชื่อนั่นคือเสภาขุนช้างขุนแผนนิราศเมืองสุพรรณสุนทรภู่ปัจจุบันวัดป่าเลไลมีสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีด้วยนะทุกคนที่นี่ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อโตมาให้เลือกเช่าไว้บูชามากมายเลยในเมื่อไหว้พระขอพรอิ่มบุญเสร็จแล้วเราก็มาเดินทางกันต่อสถานีต่อไปก็คือตลาดสามชุกนะทุกคน
แค่ลานจอดรถนี่ก็มีความสวยงามวิจิตรการตามากตลาดสามชุกเนี่ยเป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดสุพรรณบุรีที่อยู่ในอำเภอสามชุกนะทุกคนอีกหนึ่ง signature ของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยก็ว่าได้ภายในตลาดก็มีของกินของใช้ขนมเก่าแก่หากินได้ยากนี่ฉันชอบใจสิ่งนี้นี่คือเปลือกส้มนะ
ว่าใคร
ชอบผ้าไหมไทยก็มาที่ร้านนี้เลยร้านคุณโบผ้าไทย ซื้อไปฝากคุณย่าคุณยายคงถูกใจท่านเป็นน่าดู มีหลากหลายสไตล์ให้เลือกเลย นกยูงสีชมพูนี่สวยจริงๆเลยถัดจากร้านคุณโบก็เป็นร้านน้ำอัดลมโบราณทุกคนเคยกินกันไหมหาทานยากแล้วนะเนี่ยหอมมาแต่ไกลนั่นคืออะไรขนมไข่เนยสดเจ้าดังตลาดร้อยปีนั่นเองหรือว่าจะเป็นน้ำพริกแม่จิ๋มโอก็มีเมนูน้ำพริกมาให้เลือกกันมากมายเลยทำสดใหม่ตักกันเห็นเห็นแบบนี้เลยทุกคนส่วนขนมเปี๊ยะเนี่ยฉันไม่มั่นใจนะว่าเป็นของดีประจำจังหวัดอะไร แต่มาทุกที่ก็มีทุกที่เลยเหมาะกับการซื้อเป็นของฝากญาติผู้ใหญ่เช่นเดียวกันภายในซอยต่างๆก็มีการเพ้นรูปวิถีชีวิตชาวบ้านสมัยเก่าไว้ตามบานประตูเนี่ยขนมแตงเมไม้กรอบทุกคนเคยกินไหมแล้วก็มีอีกหลายๆร้านเลยนะที่มีขนมโบราณที่เราไม่เคยเห็นกินไม่ถูกเลยแต่ที่เห็นมาตั้งแต่เด็กในขนมลูกเต๋าเนี่ยซื้อในโหลฝาแดงชิ้นละสองบาทหอนร้านนี้ก็ดีนะทุกคนซื้อติดรถไว้ที่ฉันสนใจมากที่สุดก็คือร้านนี้เป็นงาน handmade นะทุกคนเราสามารถเขียนชื่อลงบนผ้าที่เราต้องการและที่ฉันเลือกวันนี้ก็คือที่ใส่พวงกุญแจนะมีชื่อเพจฉันด้วยต้องลองแล้วไหมบรรยากาศโดยรวมๆนะก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดบ้านๆที่มีสินค้าโอท็อปและมีสินค้าเก่าแก่มาให้เลือกมากมายนี่ขนมสาลี่ใครมาสุพรรณไม่กินนี่ถือว่ามาไม่ถึงเลยนะทุกคนมาถึงที่ฉันก็ต้องซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากแม่เป็นเรื่องปกติเพราะว่าร้านคุณตาคุณยายคู่นี้พูดเก่งมากเดินตามคำพูดแกแบบงงๆอ่ะนะก็ได้ของฝากมาส่วนร้านนี้ก็มีสาลี่ให้เลือกหลากหลายเลยทุกคนแบบสาลี่แบบดั้งเดิมและสาลี่แบบอบกรอบด้วยชอบแบบไหนเลือกเอาแบบนั้นเลยอร่อยทุกชิ้นและที่ติดตาฉันอีกอย่างนึงก็คือเหล่าปิ่นโตหลากหลายสีทุกคนเชื่อไหมที่บ้านฉันเนี่ยมีครบทุกสีเลยเพราะเป็นที่โปรดปรานของคุณแม่ฉันมากและอันนี้ก็สวยสะดุดตากาไก่ขอช่างใจโทรถามคุณแม่ก่อนนะว่ามีหรือยังไรสุพรรณวันนี้เที่ยวอย่างสนุกสุขใจมากคลิปหน้าจะพาทุกคนไปช็อปไปชิมไปกินอะไรฝากติดตามด้วยนะ